ครับก็วันนี้นะครับก็ต้องขอบคุณสื่อมวลชนทุกท่านมากนะครับที่ให้เกียรติมางานนี้นะครับก็งานวันนี้นะครับเป็นงานแคมเปญ Love Yourself Drink for your health งานแรกของปี 2569 ของเราใช่ปีนี้นะครับก็เป็นการตอกย้ำแคมเปญที่เราทำตั้งแต่ปีที่แล้วเนาะคุณเบลเพื่อให้การรับรู้เรื่องของการ
69 ค่ะ
branding เรื่องของสุขภาพ เราอยากให้คนไทยหรือคนทั่วๆไปเนี่ยรับรู้ว่าประโยชน์ของน้ำมะพร้าว COCOLOVE เนี่ยดีอย่างไรบ้าง น้ำมะพร้าวแท้ COCOLOVE 100%เนี่ยเป็นน้ำที่ต้องบอกว่าไม่มีส่วนผสมของน้ำตาลไม่มีผสมของใดๆเลย กินเพื่อสุขภาพจริงๆเนาะครับผม
ค่ะก็วันนี้ก็เลยเป็นธีมว่าเอามา 4 Gen มาคุยกันค่ะว่าแต่ละคนคือมีความผูกพันต่อน้ำมะพร้าวยังไง
ใช่
แล้วก็น้ำมะพร้าวสามารถช่วย
ใช่ครับ
boost ตัวเราในแต่ละวัยที่แตกต่างกันยังไง
ครับ
ซึ่งก็ความจริงแล้วน้ำมะพร้าว COCOLOVE เนี่ยสามารถดื่มได้ทุกเพศทุกวัยค่ะ
ใช่ทุก generation เนาะตั้งแต่
ใช
Baby Boomer X Y Z Alpha ด้วยนะครับได้หมดเลย
่ ค่ะ ค่ะดื่มได้หมดค่ะ
เหมาะกับทุกเพศทุกวัยจริงๆเนาะครับและมีประโยชน์จริงๆด้วย
ค่ะ
นะครับเพื่อสุขภาพที่แท้จริงก็ Love yourself Drink for your health นะครับงานนี้ครับผม
อย่างกิจกรรมในปีนี้ล่ะคะจะมีอะไรพิเศษ
ได้ครับ ก็ ในปีนี้เนี่ยเราก็จะดำเนินแคมเปญ Love Yourself Drink for Your Health ต่อไป แต่ว่าเราจะมีการเจาะในแต่ละ generation มากขึ้น อย่างงานนี้เป็นงานรวมทุก gen ใช่ไหมครับ งานถัดไปก็จะเป็น Gen Z บ้างหรือ Gen Y บ้าง แล้วแต่งานไป ซึ่งต้องการให้สื่อสารคำว่า Love Yourself Drink for Your Health เนี่ยกับทุกๆคนให้รับรู้ว่าประโยชน์ของน้ำมะพร้าวแท้100% COCOLOVE มีอะไรบ้าง ซึ่งมันมีคุณสมบัติมากมาย คุณประโยชน์มากมาย ซึ่งผมว่าการทำงานนี้คู่กับคุณเบลล่าเป็นที่เป็น brand ambassador ของเราเนี่ยมันเป็นอะไรที่ตอบโจทย์มากๆนะครับผม
อ๋อขอบคุณค่ะ
ครับ ครับผม
แสดงว่าทุกเพศทุกวัยก็สามารถกินได้
ใช่ครับทุกเพศทุกวัยเนาะคุณเบล
ใช
ใช่
อย่างเบลเป็น่ไงบ้างวิธีการกินของเรา
ของเบลคือดื่มทุกวันค่ะ บางทีก็ดื่มหลังออกกำลังกาย เพราะว่าเวลาหลังจากออกกำลังกายเสร็จเราก็จะรู้สึกเหมือนเหนื่อยล้าใช่เปล่าคะการดื่มน้ำมะพร้าวแท้
ครับ
100% COCOLOVE เนี่ยก็คือช่วย boost ช่วยเพิ่มพลัง แล้วก็เขามีแร่ธาตุด้วยที่สามารถเหมือนทำให้ร่างกายเราฟื้นฟูได้เร็วด้วยค่ะ แต่ความจริงก็ที่จริงไม่ต้องคิดอะไรมากดื่มทุกวันค่ะ ดื่มได้ทุกวันเลยค่ะ
ถูกต้องครับใช่ครับ
เพราะว่าน้ำมะพร้าวเนี่ยถือว่าเป็นน้ำจากสวรรค์เนาะ น้ำวิเศษที่เหมือนให้คุณประโยชน์ที่ดีมากๆค่ะ แล้วก็ของ COCOLOVE เนี่ยไม่มีสารเติมแต่งอะไรอื่นๆเลย
ครับ
คือมาจากธรรมชาติจริงๆค่ะ
ครับ
อย่างปีนี้ก็เป็นปีที่4แล้ว
เป็นปีที่ 4 แล้วค่ะ ก็อยู่กับแบรนด์มาตั้งแต่เริ่มต้นเลยจนถึงวันนี้ก็ขอขอบพระคุณนะคะผู้บริหารที่ไว้ใจแล้วก็เบลรู้สึกรักและผูกพันกับแบรนด์เพราะว่าเหมือนโตมาด้วยกันเลยอะค่ะแล้วดีใจที่เห็นคนชื่นชอบให้ feedback ที่ดีทุกคนก็จะบอกว่าน้ำมะพร้าวของเราอร่อยมากมีความพิเศษหอมเอาไปชงกับเครื่องดื่มอะไรก็อร่อยแล้วก็ดีใจที่คนไทยได้ดื่มน้ำมะพร้าวเพื่อทำให้สุขภาพดีขึ้นค่ะ
ใช่ครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ครับ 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 ก็ขอบคุณคุณเบลล่าเช่นกันนะครับที่แบบเป็น brand ambassador เรามา4ปีแล้วนะครับแล้วก็เป็นต่อๆไปด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ก็คุณเบลล่าเป็นตัวแทนของคนที่รักสุขภาพคนที่ ใส่ใจเรื่องสุขภาพตัวเองคนที่รักในการดูแลตัวเองที่ดีอยู่แล้วเนาะฉะนั้นน่ะเป็นตัวแทน brand ambassador ที่ดีที่สุดที่
โอ้ขอบคุณค่ะ
จริงๆนะครับพี่แหม่มมีอะไรเสริมไหมเบลล่า
ก็อย่างที่บอกอะค่ะ COCOLOVE ก็ขอขอบคุณคุณเบลล่าค่ะ
ครับ
เพราะว่าคุณเบลล่ามีความเหมาะสมกับแบรนด์มาก ทั้งสวยทั้งเก่งฉลาด แล้วก็เวลาที่คุณเบลล่า present งานนะคะทำให้ทุกคนได้รับรู้ถึงคุณประโยชน์ของน้ำมะพร้าวแท้ 100%ได้ดีที่สุดเลยค่ะ
อ๋อขอบคุณค่ะก็มันน่าจะชื่อแบรนด์เนาะ
ค่ะ
COCOLOVE อะค่ะคำว่า Love เนี่ยก็มาล้อกับตัวแคมเปญอีกว่า Love yourself Drink for your health มันคือถ้าคุณรักตัวเองอะก็ให้ดื่มเพื่อตัวเองเพื่อสุขภาพตัวเองก็คือดื่ม
ต้องครับ ใช่ครับ
COCOLOVE นะคะ
ใช่ครับดื่มเพื่อตัวเองเพื่อเรามีสุขภาพที่ดีร่างกายที่ดีแข็งแรง
ค่ะ
ทำให้ทำงานได้ใช้ชีวิตได้นะครับ
ใช่ หรือแม้แต่ให้คนที่คุณรักก็ได้ค่ะ
ถูกต้องครับได้ครับ
ฝากสุดท้ายค่ะฝาก COCOLOVE ค่ะ
ก็จริงๆแล้วแคมเปญ
ตาม
Love Yourself Drink for You ของ COCOLOVE เราตั้งใจทำเพื่ออยากให้ลูกค้าผู้บริโภคทุกคนเนาะมีสุขภาพที่ดีหันมาดื่มเครื่องดื่มที่มีคุณประโยชน์ต่อตัวเองต่อร่างกายตัวเองดื่มสิ่งที่ดีให้กับตัวเองมันทำให้เราเติมเต็มสุขภาพเติมเต็มพลังงานในการทำใช้ชีวิตแต่ละวันให้มันดีขึ้นขึ้นไปนะครับมีอายุยืนยาวนานแข็งแรงดูแลคนที่เรารักได้
ค่ะ
ดูแลตัวเองนะครับนี่คือคอนเซปต์ของ Love Yourself Drink for your health ครับแล้วก็นอกจากนี้เรื่องแคมเปญเนาะฝากพี่แหม่มเรื่องของ
ก็ปีนี้นะคะเรามุ่งเน้นถึงเจาะเด็กกลุ่ม Gen Z นะคะแล้วเราก็ได้ตั้งกลุ่ม
ใช่ครับ
COCOLOVE Z Friend ขึ้นมาค่ะ ซึ่งน้องๆก็จะมีน้องๆ3คนนะคะ คือมีน้องปัน น้องเดีย น้องมีนนะคะ ซึ่งน้องๆจะมีความร่าเริงสดใส มีพลังบวกนะคะ ซึ่งน้องๆก็จะมีความสามารถในการ เขาเรียกอะไรนะคะ
พรีเซนต์
present
present
ค่ะ
ให้กับเด็กรุ่นเดียวกันได้เป็นอย่างดี
ใช่
เหมือนเปรียบเสมือนกับเหมือนเพื่อนชวนเพื่อนให้หันมาดื่มน้ำมะพร้าวแท้ 100% เพื่อสุขภาพที่ดีใน
เป็นตัวแทนของเวนของเขาของ generation
เป็นตัวแทนของทุกๆ ของ gen เขาแล้วก็ของทุกๆ gen นะคะ
ครับได้ครับ
ค่ะ
สุดท้ายค่ะเชิญชวน
ค่ะก็เชิญชวนทุกคนนะคะใครที่ยังไม่เคยลองคุณเอามากๆเลยนะคะสำหรับน้ำมะพร้าวแท้100%
คุณเบลครับ
COCOLOVE นะคะสามารถดื่มได้ทุกวันทุกเวลาเลยนะคะแม้กระทั่งที่เป็นวันนั้นของเดือนหรือแม้แต่ผู้ป่วยอย่างเงี้ยค่ะก็
อย่างครับ
ใช่ทานแล้วปลอดภัยนะคะยังไงก็ฝากด้วยค่ะน้ำมะพร้าวแท้100%
ครับ COCOLOVE
COCOLOVE นะคะ
ก็แคมเปญคือ Love
Love yourself Drink for your health ค่ะ
Self Drink for Your Health ครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ